พี่น้องสองคนไม่เห็นยังไง
เดี๋ยวเขายังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้ตั้งโอ้โหเบลเลอร์โดนแล้ว
โดดโดดโดด
โดน งัดไว้งัดไว้งัดไว้ ไว้งัดไว้ งัดไว้งัดไว้งัดไว้ โผล่เลยโผล่เลย อยู่เสร็จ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 เบนแล้ว
เถินเถิน
เสร็จเบนแล้วโอ้โห เกินสิบ
แล้วตั้งปลายด้วย เอาเอาตัวหนึ่ง
เอาตัว โอ้โห
เอาอีกแล้ว โอ้โหอย่างนี้
เฮ้ยเล็กนะเนี่ย
เอาไหวที่ตากล้อง โอ้โห
อืม
ทำไมขึ้นแต่ตรงนั้นวะ หลายทีตรงนั้นอะ
ตั้งอยู่เปล่าวะ
ไอโพน็อกอะดิ
ใช่ป่ะ
สาวเลยอย่ามันเข้าในสาวเออ
เดี๋ยวเข้าตรงนี้ ต้องไปทางนู้น
ว่าไม่โดดโดน
สาวเลยเออ
เดี๋ยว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 อย่าตรงนี้ เออเออเออ โอ้ไอ้ดุก
ไอ้ดุก
ฮะ
ไอ้ดุกไอ้ดุก
ปลาดุก
ไอ้ลูกเหรอ
เออตัวเป็นโล
ปลาดุก ไม่ต้องซ้ำแล้วแค่นี้ ปลาดุก
โดนไหนอะ
ด้วย
โอ้เข้าดีเข้าดี
ไอ้ดุก
อะไรวะป่ายาวๆว่ายหัว
โหยิงเข้าหัวเลยอะ
เออเข้าหัวพอดีเป๊ะเลย
เวียงไปไกลๆโอ้โห โลกว่า
โอ้โหตัวใหญ่ริ้วเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยป่าหรือว่าอย่าง
ถ้าว่าผมยิงในใต้สะพานวันนั้นเลย
เออโลกว่า
ว่า
หัวแม่งเบ้อเร่อเลย
แต่เงี้ยงขั้นหนึ่งถูกกัด พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เสื้อดีครับ สวัสดี โอ้โหเมื่อกี้เนี่ยปังครึ่งนี่เลยไม่ได้ยิงเลย เนาะประจำที่
โอ้โห
โอ้ นี่จะเอาอยู่เหรอ
ก็นานแล้วอ่ะ
เออใช่
อืม
ปล่อยอย่างก็บ้าง
ปล่อยยางซะมั้งปลดปล่อยซะมั้ง
เดี๋ยวอย่างจะโมโหเดี๋ยวขาดอีก
เออไอโพทั้งนั้นเลยว่ะ ชุดนี้เป็นไอโพ มาทีน้ำบาน
ตีลังกายลงยิงไปตรงเป๊ะ
โหยตัวนี้สวายก็ไม่โดนอีกแหละ
มันช้าไป
ไม่ยิงวะ
อย่างดู
วีไม่ยิงวะปลามาแล้วนะเดือดแล้วนะ เริ่มเดือดแล้วนะ
มาพี่เจ๊ออกมา
เดือดโมโหแล้วนะ
ตั้งแต่เช้าเลยแหละเนี่ยกี่โมง คนหลายคน มามามา
มันมาฮีมันลงไปแล้วนู่นน่ะ นู่น
อ้าว
ข้างหน้าสองคน
โอ้พี่น้องสองคนไม่เห็นหรือไง
เดี๋ยวเขายังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้ตั้งโอ้โหเบลเลอร์ เดี๋ยวไม่ได้ตั้ง โอ้โหเบลเลอร์ โดนแล้ว
โดนโดนโดน
โดนใครวะ
ผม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 เรียบร้อยเรียบไปแล้ว
โดนเสือเหรอ
ผมผมผม
เบลเลอร์
โอ้โห โอ้โหไปทางนู้นเว้ยไอ้ชิบหาย
ให้มันไปเถอะนะ ให้มันไปเถอะ
กลับมากลับมา
เดี๋ยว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 
วิ่งวิ่ง
ใหญ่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 ให้มันไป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 
ไม่ใช่ผมจะไปยังไงเนี่ย
ไปดิ
เอาไป
พี่หน่อยพี่หน่อย
ไปดิไปให้ได้เออมันจะไปยากอะไรแค่ล่มคันเดียว เสายังเอาไว้ได้เลย
ผมบอกแล้วถ้าจัดการแบบนี้มันไม่
ยิงไว้
โหสิบตัวนี้ใกล้สิบ
ผิดปุ๋ย
ยิงไว้ต้น ไอ้ตัวตาตามนี้แหละตามนี้ยิงไว้นั่นไม่มีเบ็ดมีอะไรก่อน
เออไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่ต้องสนรวบเลย
ยิงได้หวีไอ้เหี้ยไปอยู่นู่นดิฟ้ามันครึ่งแล้วโอ้โห
เดี๋ยวสิ ไอโพหรืออะไรวะไอ้วาย นี่อยู่นี่
ครึ่งแล้วจะครึ่งแล้ว ครึ่งแล้วนะ
โดนห่างโดนห่างนี่แหละเมื่อกี้
ตัวห่างเหรอ
ครึ่งแล้วข้างหน้าน้องหวี ใส่เด
ใส่แดง
ไอ้สายสายฟ้านี่นะนี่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 
นู่นป่าอยู่นู่น
อ่ะ
โอ้โหลืม save ติด save ไอ้เหี้ยติด save
ต้องอะไร
ผมยิงไม่โดน
โน่นโน่นโน่นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ยไม่โดน
ฮะ
พี่ซ้ำไม่โดน
ไม่โดนอีก
เออ
เอาเอาเอาให้ขึ้นอีกที ขึ้นแล้ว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 
ข้างในข้างใน เออ
ขึ้นแล้ว
<laughs>
ไม่ดูอีกแล้วโอ้โห
ไม่
พวกแม่งเลยแต่ละคน
<laughs> เย้รุดพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วโอ้โหจะเข้าใต้เว้ยจะเข้าใต้เว้ยเคลียร์สายออกที เคลียร์สายออกที
<laughs> เคลียร์สายเอาปืนดันสายออก
เอาปืนด้านสายออกที
เออ
เออเออเออ
เออปืนดันสายออก
โอเค
ยิง
อุ้ย
เอออยู่
ตายไม่โดนด้วย
เข้าคอเลย
โอ้โห
<laughs>
สามสามคนไม่โดนเลยสักคน เดี๋ยวเดี๋ยวดึงห้อง
เสือยางระเบิด
ดึงห้องกันดึงห้องกัน
บนชิบหายเลยเขาซ้ำให้ไม่โดน
ดึงใส่ห้อง
<laughs> โอ้ปลายห่างอะ
ดึงสองที่ทีเดียวเลยเรามีกี่มือ
ไม่ใหญ่
เอาดอกนั้นไปไหนแล้ววะ
หก
หกโลหกโลเฮ้ยดอกนั้นอยู่ในตัวเหรอ
โล
ดอกฝังเลยอะ
ดอกผมมันอยู่ห่าง
เฮ้ยดอกนู้นไม่มี
เอาไปไหนแล้ว
ดอก
ดอกไม่มี
ดอกหมีมันอยู่ฝั่งนี้
ไม่มีอยู่ในตัว
อ้าวชิบหายแล้ว
ต้องขุด เอาจอบมาขุดลองพลิกดิหกโลได้ตัวเนี้ย
เอาเอางี้
ดูยังไงวะ
เอางี้ไอ้บ้า
ไม่มี เนี่ยดอกไม่มี
เออ
ไปเอาไปเอาจอบมาขุด เอาเฮ้ย ดอกติด
เอา ตัวตีอีก
ยิงใส่ดง
ให้ยิ้มปลาไม่ให้ยิ้มดง
นี่ป่ามาดี มันไปที่จะรอบบ้านแล้ว
เออ
ไปเอามีดมาผ่าดอกคืนเขาเลย
มันดูที่มีรูออกไปเปล่าถ้าไม่มีรูออกมันก็อยู่ในนั้น
ไม่มีรูออก
มันอยู่ในนั้นแหละ
ฝัง
เข้าในนี้
หาลูกดอกไม่เจอ อ้าว
อืม มองหน้าน่ะเออ
มีเสื้อยางระเบิด
เสือยังระเบิก เลยทีนี้หนังระเบิกต้องระเบิกหนังออก
โอ้ยยางระเบิดแล้วเนี่ย
ต้องผ่าตัด
เนี่ยที่เท่าเมีย เนี่ยเรียบร้อยนี่สัตว์เนี่ย
พี่เสื้อต้องต้องโทรห้องฉุกเฉินด่วนเลย
ต้องผ่าตัดแล้วเนี่ย
เออผ่าตัดออก
ผ่าตัดแล้วผ่าตัดเลย
ถ้าไม่งั้นตาย ไหนวะ
ก็
ก็ดู
อาจจะอยู่ในตัวแหละ
ในตัวนะดูอีกรอบ
อาจจะอยู่ในตัวเพราะมันไม่มีรูออกแต่ว่า
อืม
ตัวนี้มันติดเชือกเชือกอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่
โอ้มันหักตรงควันอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ได้แค่นี้เอาไว้ดูต่างหน้า
น้อง น้องพี่พี่คือให้
<laughs> เอาไว้ดูต่างหน้า อึบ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 ไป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 
ไปไปเราขึ้นรางแล้ว
ขึ้นลำแล้ว
รางแล้ว เราพร้อมจะตามแล้ว
เฮ้ยอยู่นี่วิ โอ้โห เวรกรรม
เรา
อยู่ไหนวะอยู่ที่เดิม งัดไว้งัดไว้งัดไว้ งัดไว้งัดไว้ งัดไว้งัดงัดไว้งัดไว้ โหเลยโหเลย อยู่
ผมไม่โดน
เฮ้ยโอ้ยพี่แล้วเข้าก้านคอ
ผมไม่โดน โดนนะ
โดนแล้ว
โอ้เขา
ของนัดนัดก็เข้าหลัง
เขาหลังเลย
พี่ยิงก้านคอเลยอาวีรอดทางนี้ ยังไม่ยอมอีกเว้ย ก็โดนจุดตายเลยนะ โดนจุดตายทั้งคู่เลยนะ
มันน่าจะนิ่งอะนะ
เออ ของพี่ก็ทะลุ มาเดี๋ยวพี่มีสายพี่มีถุงมือ
ห้าโลสี่โล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุดมือสุดมือ สี่โลครึ่ง เอา เป็นอะไรเนี่ย ไอ้บ้า โอ้โหสัตว์กระเด็นหมดเลย
นิ่งเลย
อ้าวหมดลม เฮ้ยเขาเป็นอะไรเขาเนี่ย
มันจะนิ่งเดี๋ยวก็มันก็นิ่ง
เออ ทีนี้จะแกะกันยังไงเนี่ย
โอ้อยู่
โอ้ โหพี่ยิงเข้า พี่ยิงเข้านี่
เขากลางล่างพอดีเลยอ่ะ
เออแล้วนี่เขาก็ซ้ำเข้าหม้อ ดิ้นบ้าเลือดเลย ไปก่อนหนึ่งลูก
โอ้ขนาดนี้ห้านาทีตาย
ฮะ เดี๋ยวก็ตายนะ
อืม นี่
เออพี่โดนก้านคอ นิ้วซ้ำก็เข้านี่
มันไม่ซ้ำอันนี้มันซ้ำใช่ไหม
เออซ้ำของพี่เข้าหัวแหละ
อืม
ทางนู้นเออ
ว่าพี่ยิงตักลืออยู่แล้วเข้าหัวพอดี
อ้าวตายแล้วนี่วะเนี่ย
อ้าปากแล้ว ช็อกแล้ว โอ้ไม่หมดฤทธิ์
อ่ะหนึ่งสาย สองสาย ของหนู
โอ้ย
โอ้ย
ชื่อดี ทั้งไข่กว่า ทั้งไข่ของพี่หน่อยเหรอ
ของหนู
น้าหนุ่ยครับโอ้
เข้าหัวยังไม่อยู่เลยโหดิ้นบ้าเลือดเลย ดูคนซ้ำเนี่ยคนซ้ำกับคนยิง เข้าไปตำแหน่งเดียวกันเลย
ทำไม
โอ้น้องหวัดดีเห็นเปล่า
แล้ว
ปลาปลาอยู่ตรงกลาง พอดีเป๊ะ เราออกขวาเสือไปซ้ายปลาอยู่ตรงกลาง แม่งโดนแล้ว
ไม่เหมือนว่าไปขวามันก็ไปไกลดิแล้วตรงกลางไม่มีใครลง ก็ปลาอยู่ตรงกลางพอดี
อยากจะดูนี่สายยูหรือปลาอะไร ทะลึ่ง ทะลึ่งมาขึ้นต่อหน้า
ทะลึ่งมึงนี่มันวิ่งดีอ่ะ
เออสายยูจริงเหรอวะ
ใช่สายยู
โอ้แล้วก็แม่นที่พ่ายเลย
ไหว
สายยูไม่ไหววิ่งดี
เอาดึงเร็วๆเข้าโอ้โหปลาตัวเท่าแขน
เขาดิเออ
เออ
โอ้โหเดชส่งปลาอีก
เฮ้ยตัวเล็กทำไมวิ่งดีจัง
อยากกินสายยู
ดึงออกมาสักทีได้ไหมวะ
เออ
ไอ้ที่ไผ่
สายยู
เฮ้ยเขา
ไม่ต้องสามก็ได้
ใส่ยูจริงๆ ใส่ยูจริงๆเฮ้ยสวายว่ะ เข้าคอเลยอะ
ตามอีกไหม
โอ้เข้าต้นคอเลยอะ
โอ้ลูกสวายที่ผายยังเหลืออยู่เลยไอ้วิ ไอ้เชี่ย โอ้พวกแม่งเลยว่ะ
โอ้แล้วแม่นจริงๆเว้ย
พอดีเลยปาน ปิดตู้
เออ
ยังเหลืองอยู่เลย ไฟหวาน
มันยังไม่เอาผ้าอ้อมออกเลยเหลืองๆเนี่ย
เขายังดีครับ
มีขึ้นอยู่
ได้ตัวแปดเก้าได้
แปดเก้า
ขีด
โอ้โหเท่าเท่าเมื่อกี้ แล้วเท่าปลายวี
แม่งตรงนั้นเออไอ้ใบนะ
ใบไม้นะ
โดน
โอ้โห
ไอ้ตรงเนี้ย ยาวอย่างเงี้ย
เหมือนกัน
สองตัว โชะหายโชะหายสองที
นี่เขาก็ยิงปลายตีนกันเนี่ย เมื่อกี้ก็ตรงนี้เลย ขาวแง่เลยไม่โดน
โอ้เซ็งเลยเมื่อเช้า
ผมยิงไซส์สิบเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
โค้งวืบเข้ามาใต้ปูนเนี่ยปุ๊บ เก่งมือรอแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตัวเจ็ดแปดขีดระระยะใบไม้เนอะโอ้โหยิงโดน พอตรงนี้ขึ้นช้าๆอย่างนี้แล้วโอ้โห สองที
แล้วนี่เขาทำอะไรปลายนี่เขาทำอะไรมา
ฮะ
ปลายนี่ชุบด้วยนี่น่ะ
ไม่ได้ชุบเจียอย่างเดียว
แล้วมันมุเหรอสีมุม
เจียยังมันร้อนไง
เออเฮ้ยอย่างนี้ก็ดีเนี่ย
เล็กๆ
เนี่ยลงไปแล้วไม่ก็ฮะ
ก้าวได้ก็ขึ้นได้
ได้
ฝากไปด้วยก็ได้
เอาไว้กับผมนะเดี๋ยวผมก็ยัดถุงผมเนี่ย
ว่าไอ้ดองตอนที่นู้นนี่
โอ้พี่ถ่ายไว้แล้ว คืบกว่าทุกตัวเลย
ได้มาสี่ตัว
อ้าวทำไงได้
ทอดเท่
อ๋อ
โดนทอดเท่
ทัน
เฮ้ยผมไม่โดน
โอ้โหดอกเป็นก้อนเลย ดอกเป็นก้อนเลย โอ้ ดอกสี่ดอกอย่างนั้นนะ
โอ้โหอะไรนะ
<laughs> โดนของใครวะ น็อกเลย
น้องเลยใครโดนวะ
เบนโดนอ่ะ
ผมว่ามันน่าโดน
มันโดนคนเดียวนั่นแหละ
โอ้ยโดนสองคน
คนเดียวก็มันสายมา
โดนคนเดียวขึ้นมาเลยนะ
ดอกมันอยู่นี่
อ๋อนั่นดอกสามเหรอ
อ๋อ โดนนู้นสามเลยสรุปใครโดนครับ
ไอ้ดอกร้อยอ่ะ
นู้นสามเลย
โอ้ยสามหยุดเลยอะ
ไม่น่าใช้ของพุ่ง
พี่ถ้าพี่หมูผมพอจะเป็นของผมปะ
น้ำโดนเหรอ
ของผมได้ลองดู
น้ำโดน ของพุ่งโดน
ดูดอกไม้
น้ำไหนกะ เบนซ์สีอะไร
ของพุ่งที่ผูไอ้น้ำโอเคไฟปลด
ของเราก็ดูดอกสิอ๋อดูไม่ได้
แกะก่อนนัดเออไม่ใช่น้ำ
แต่ผมก็
นัดได้โดน
ได้ลองดูอ่ะ
น้าน้าจะทางนู้นเลย
ของเราหรือเปล่าเราก็ชมพูนะ
ก็ผมก็จมูก
แล้ว
ปลด
พี่น้อย
ปลดตอนเข้าเลย
อะไร
ผมก็ชมพู
เออข้างในไม่เอาไม่นับ ชมพูข้างในไม่นับ
เบนเปล่า ไม่น่าใช่ครับ อยู่นี่
แล้วไส้ไส้มันไปรวมกันตรงนู้นเลย
ไอ้ยี่ปลาใครอ่ะเล่นรวมดอก
ปลาใครเอ่ย นั่นแหละ
อันเนี้ยอันเนี้ยดอกเนี่ยของใคร
ดอกไหนมันมันอะ
อ๋ออันนั้นของผม
อ่าใช้
มันใช่ไหม
ใช้
มันแพรบเลยสิ
ตีมันใช้อ่ะ
ดินแต่ห้างช็อกช็อก
กระดูกหักก็โดนซ้ำไง เนี่ยเส้นเนี้ยเส้นเนี้ย
มันเอาที่ไหนมาเนี่ย
วันนี้ไม่แห้วแล้ว
เอามั้ง ไม่ง่ายนะ
สามโลฮะ
ใช้
เส้นเนี้ยเส้นเนี้ยเส้นเนี้ย
ใช้จริง
อ่าเส้นเนี้ยรูดไป รู้เรื่อง
จะห้าใส่เหมือนกัน
พี่เสื้อผมได้นะพี่
เสือเขาได้แล้ว
จะลองทราบกันพี่เพื่อความแน่ใจ
ใช้แน่นอน
โอเค
เนี่ยโปร่งใส
ลองทราบ
เจ้าของอยู่นี่เจ้าของอยู่นี่
ไม่เมื่อกี้ลืมไปรีบเอามีดตัดก่อน
<laughs> นัดกำคอใช่ไหมนัดกำคอ เข้ากลางลำเลย
แล้วสีเดียวกันทั้งนั้นเลย
ของเราอันใหญ่เนี่ย อันใหญ่บัมเบอร์เนี่ยพันให้เขา
ต้องเปลี่ยนซี่แล้ว
อ้าวพี่หน่อย
ฮะ
ผมไม่ได้หรอ
ไม่ได้ได้
สีชมพูอ่ะ
ไม่ได้เขาไม่ให้ไม่ให้หุ้นแบบนั้น
เอาเหรอ เออเราก็
ชมพูอยู่ข้างใน
ขึ้นปุ๊บเห็นพันกันเยอะเอามีดตัดเลย
เดียวกันหมด
เมื่อวานก็อย่างเงี้ยพอแต่พอเย็นแล้วหายหมดเลย ก่อนมืดอะไม่ขึ้น
น้ำลงกับปลาขึ้นดี
ตัดน้อยไป
มีพริกมีพริก
กำลังมาขอกำลังมา
เม็ดไข่ออกมา
ใส่อยู่นะ
ก็ไม่ปรับเบรกเขามาเขาก็ไหลนี่ เฮ้ยยิงหัวเรือ โอ้ยไอ้ดุก
ไอ้ลูกนี่ว่าไอ้ลูกใหญ่
โอ้โหใหญ่กว่าวีอีก สามหัวเลยอ่ะโอ้หลาย
เอ้ยไอ้ลูกใหญ่ว่ะ
พ่อไอ้ดุก สองโลกว่าสองโล
เท่ากับของวิวเยอะ
เออถ้าไอวีแต่เขา โอ้ยิงหัวเลยแต่เขาไม่พร้อมกับไอวี
เครียดไหมโย
จะเดินน้องกูอีกแล้วเหรอ
ป่าอยู่ข้างหน้านี่จะวิ่งไปไหนแล้ว
เข้ามาเข้ามา มาเดินมา
โคตรใหญ่อะ
นี่นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ฮะ
เล่นได้เล่นเล่นได้เล่น
ไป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 
เล่นได้เล่นเออ
ดีดีดี
คนเยอะ
ขอให้โผล่ก็พอ
เออ
ปุ่งกลางก็เอาขอให้โผล่ก็พอ ดึง
ใจเย็นให้เผินก็รอยิงให้มันกดไปมันกดได้กดไป
เขาเขากดได้ก็ให้กด
โอ้ปืนไหลก็บอกไม่ต้องกลัว จ้าไปเรื่อยๆครับ
วิท่านเป็นไง
ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อเดินตามนู้นเลย ข้ามได้เบ็ดไม่เป็นไรหรอก
ผมวางไว้ตรงนี้
เอามือปืนตามด้วย ข้ามหมดแล้วเบ็ดมันอยู่เบ็ดมันอยู่ริม
ดึงก็ปล่อย
เนี่ยปลาเข้ากลางลำเนี่ย
กลางหลังแน่นอน
อืม
มันมากอดอย่างเงี้ย ดึงกลับมามาแล้วมาแล้วดึงดึง
เข้าในเข้าในเข้าใน
ไอ้เหี้ยกระตูนครับ
ใหญ่กว่านี้ เก้าสิบ เจ็ดสิบอะ
อย่าให้ไปไกลนะ
เอาหยุดแล้วหยุดแล้วเอาเตรียมเผินเผิน
เดินมาแล้ว
เผินแล้วเผินแล้วเผินแล้ว
นี่ไงนี่ไงเดินมาแล้วมาแล้ว ย้ายเข้าใกล้นี่นะมีแต่โดง
วีมาอีกวีมาอีกวีมาอีก พอแล้วนะมันดง
ดงดงดง
เอาละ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  ยกเลยยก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 เข้าในแล้ว
ย้ายเข้า ติดป่ะ
ไม่ตีหรอกไม่ตีหรอกไม่ตีหรอก
โอ้ก็บอกแล้วเมื่อกี้
เนี่ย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 
ไอ้วิ่งจะโดน
เอามาดึงตรงมาดึงตรง
มาความม้วนมานี้
มาดึงตรงตรงพลมาเล่นตรงนี้ มันหยุดแล้วมันหยุดแล้วพลมาเล่นตรงนี้ นู่นเหรอ
มีสีม่วงอีก
ฮะสีม่วง
ที่ขาย
นี่นี่นี่เจอแล้ว
นี่สีม่วงมาแล้วสีม่วงยาวไหม
สีชมพูสีชมพู
สีม่วงไม่ยาวครับประมาณห้าเมตร
ฮะ
อ่า
ไม่ยาวห้าเมตร
โอ้ยไปแล้ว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 
ไปไปให้มันรอดไป
อุ้ยหล่นหล่นหล่นบ้องหล่น
ไม่เป็นไรผูกไว้ปะ
ก็บอกแล้วอย่าปล่อยเยอะ
ไม่ติดว่ะ โดนป่ะพี่โดนป่ะ ไม่รู้อ่ะติดพี่ก็ติดเหมือนกัน
ตรงนี้มีแต่โดงเอ้ยมีอันนี้ไข่ด้วย
สายอยู่ป่ะ
น่าจะหมดแล้ว
โดนป่ะโดนสายป่ะไม่โดนไม่โดนพี่ได้ดึง
นี่มีไข่เห็นป่ะ
โอ้ไข่ใครวะ ปลาตายเน่าแค่
เอ๋
เอ๊ะ
โอ้โห
ดึงไม่ขึ้น
อ่าเอาเปล่าเอาใครเอาเปล่า
ไม่เอา
เอาตะกั่ว
เอาตะกั่ว
ก็ดึงมาให้หมดเลย
หือ
แต่งาไม่ขึ้น
ดึงมาให้หมดเลย
แค่ทิ้งเลย
สายอยู่ไหน โดนเปล่า โดนแล้วปล่อยสายเลย มามาเล่นนี่มาเล่นนี่มาเล่นนี่
เอาไม่ขึ้นใครจะเอามาเอา
มาเล่นนี่
เฮ้ยมันยังติดตรงนี้อีกว่ะ ปล่อยให้เลยไปเลยได้ปะ
ปล่อยมันไหลไปเลย
มาทางนี้เลยปล่อยไหลทางนี้เลยถ้าข้างหน้านี้ดูไม่ค่อยมีแล้ว
เฮ้ยกระบอกมันไม่ได้ผูกไว้เหรอ
น้ำนุดน้ำจมน้ำมาแล้ว
ไม่กระบอกไอ้พล กระบอกไอ้พลไม่ได้ผูก
น้ำมาแล้วเห็นล่นมาเมื่อกี้เนี่ย
มาเว้ย มาเว้ยมาเว้ย
มาจะเข้าโดน
มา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 
ดึงให้ลอยดึงให้ลอย อย่าให้เข้าโดน เนี่ยโดนนู่นเลยตรงเนี้ย
สีม่วงมาแล้ว
มันยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว เข้าก็ปล่อยมัน เฮ้ยวีมาทางนี้วีมาทางนี้มาทางเบนซ์นี่
เอาเผิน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 
เสร็จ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 เบนซ์แล้ว
เผินเผิน
เสร็จเบนซ์แล้วโอ้โห เกินสิบ
โอ้โหใหญ่วะ
เกินสิบเยอะ
ไปยังไงเนี่ยโอ้โห มันมันมันหั่นค้างให้ผมเลย
เกินสิบเยอะ
ข้างคาด
ไก่ตัดห้างมาด้วย
เฮ้ยแล้วใครยิงขาดไว้อ่ะ
เออ
เนี่ย
ไม่ใช่ดอกซ้ำ
อ๋อ
เนี่ยของผม
อย่าพึ่ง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 ดิ
ปล่อยเลยปล่อยไปอย่าปล่อยปล่อยปล่อย
ต้องฟากเลยนะแห่เนี่ย ฟากเดียวกัน
โอ้โห
ใหญ่วะว้าแล้ว สิบสาม
ใหญ่กว่าเมื่อวานเยอะสิบห้าเอ้า
ไม่ถึง
ถึงถึง
ไม่ถึง
ถึง
ที่วันนั้นผมได้เท่านี้แหละทางวีดิ
สิบสามอ่ะ
ไม่ถึง
มันขึ้นขึ้นข้าวให้
หอมด้วย
โอ้
ผมเลย
หอมด้วย
ตกงอเลย อันนี้ของใครเนี่ย
ข้างอะไรกลับไม่รู้
โอ้โห
เฮ้ยปืน วีมันวางปืนไม่พิงอ่ะ ประจำเลย แล้วก็บอกเนี่ยเราก็นึกว่าผูกก็ ไปเลย โอ้โหสะใจ นี่อะไร
ว่าแล้วแม่ง
อ๋อนี่ตะขอ
อืม
แล้วโดนตรงไหนอ่ะ โดนห่างเหรอ
ตัวนี้
ตัวไหนอ่ะ
แค่นั้นแหละโอ้โหจุดเหนียวสันหลัง
โอ้โดนโดนแค่คีบอะครับ
เออโดนแค่คีบไม่รู้ใครทำห่างขาดเนี่ย โอ้ใหญ่เท่าเจ้าของเลย ใหญ่เท่าคนยิงเลย
จะใหญ่ยกพวกผมเดียว ติดนิดเดียวเอง
อืมเหนียวตัวมันใหญ่
เหนียวไม่หลุดหรอก
วันนี้ฟุกจัดเลยสองตัว
เฮ้ยวันของเรา
ตัวนี้ใส่กระชางไม่ได้นะ
เออใส่กระชังดิ
ก็พี่นนท์มีอุปกรณ์ไหม
เอาอะไร
จริง
ขอนเข้าบ้านเลยโน่นบ้านช่างเสือ บ้านช่าง
ไอ้ไอ้นั่นมันไม่มีปัญหาหรอกไอ้ที่มีปัญหาดูนู่น
โอ้ หกสิบเจ็ดมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ประมาณ อยู่ไหว
ไหน
อย่าหมุนนี่สิ
หมุนหมุน
หมูที่ไหนแล้วนี่
สาม
ก็บอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หยุดยังไม่หยุด
ให้มันล็อกเลยสองเดี๋ยวยังไงวะ
เลือดออกเยอะเลย หนักเจ็บมือ
ตัวนี้ที่สองสิบสามไม่ได้ไม่ได้
ได้
ก็หวังว่ากูได้ก็ยังไม่ถึงสิบสี่เลย
ล็อกเลยล็อกเลยเดี๋ยว
หัวเท่าที่กูได้ประมาณ
ยังไม่ล็อกสักทีอ่ะ
โอ้ถ้าให้ล็อกก็มือขาดมาดีเขียวเลยกู
มันสิบสองแปดเดี๋ยวก็ขึ้นสิบสามเดี๋ยวก็ลง
เจ็บแล้วพี่
นี่หันหน้าทางนู้นให้ตากล้องอยู่ตรงนี้ เอาถือขวา
เจ๋ว
เขาบอกปลาถือปลาปลาถือปลา
เดียวไหวไหมเนี่ย
ให้ให้พ้นทางจับหาง เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ไม่ล็อก
อย่างนี้สองก็ได้
อย่าง
อย่างนี้สองก็ได้
มาเสือเข้ามานี่เราอยู่สูงเราสูง
หนึ่ง
เฮ้ยไกลไปเปล่าวะ นอนกล้องนี่
ลองนี้เหรอ
เออเข้ามาอีกเข้ามาอีกให้ปลาดูใหญ่ เข้ามาอีก
มันไม่ไม่ไม่เห็นขา
มึงจะเอาขาด้วย
ขึ้นตัวสิ
ตัวดิถ่ายไปก่อน
ขึ้นตัวนะ
ถ่ายไปเออ ยกปลาสูงหน่อย
อ้าว
อะไรอ่ะ
กล้องหาย
กดรัวๆเลย
ยกปลาสูงหน่อย
หนึ่ง
กดไลค์ด้วยเดี๋ยวกดไลค์ด้วย
สอง สาม
รับช้าจังอ่ะ
หนึ่งสอง สาม
เอาหนักแล้ว
เอาวางปลานี่เอาหันหลังเขามีชื่อเนี่ย อีกถ่ายอีก ถ่ายหลังถ่ายหลังมา แล้วตั้งปลาด้วย
เอาตัวหนึ่ง
เอา
โอ้โห
โอ้หมุนเลย
เฮ้ยเล็กนะเนี่ย
ก็ใส่สิ
เอาไหวที่ตากล้อง โอ้
เออ เอาจับปลาไว้อ่ะ เห็นชื่อเปล่า
เห็นเห็นเห็นนะเห็น หนึ่งสอง สาม
ขอบคุณ
หลาย
ตามแล้วก็เงียบ
โอ้โห โอ้โห ทำไมไม่นั่งตรงนั้นเมื่อกี้เนี้ย ไม่น่ามาตรงนี้เลย เอา เอา เอาเข้าไป
ว่าแล้ว
เต็มกล้อง
จับโทรศัพท์เนี่ยจะต้องขึ้น
โอ้ตัดลึกอย่างนี้ยังไม่ทันเหรอ เห็นไหมตัดบนก็ไม่โดนตัดล่างก็ไม่โดนกก็รอดหมด ขนาดมันปักเห็นไหม มันห่างชี้เลยอะ
ตีขึ้นนะตรงก็ตี
เออกระแทกลงตรง เราก็ตัดเขาตัดลึกเลย เผื่อหนีพวกนั้นมาก็ต้องโดนเรา ปลอดภัย ห้าหกโล
มันจะให้โผล่ แต่ว่ายใช่ไหม
มันปัก ปักหัวเนี่ย
ว่ายใช่ไหม
ไม่ไหวเลย
สนิทมานานแล้วนะ
ใครอะ
สนิทมานานแล้ว
บ้านใคร อ๋อ ก็หมดเวลามาแล้วแล้วเจ้านี้มาป่าก็เลิกแล้วป่าก็กลับบ้านหมดแล้ว
โอ้วะ
<laughs>
จำ มาตอนเย็นตลาดวายตลอด ยังคืนยังขึ้นสะพานลงวาแล้ว